งหวัดนครพนม สวัสดีครับผมผู้ไทยดำนะครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความงดงาม เป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยว เป็นจังหวัดแห่งวัฒนธรรมและประเพณี และมีวัดมากมายที่สำคัญก็คือมีพระธาตุพนม มีองค์พระธาตุนี้ตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันเสาร์เลยก็ว่าได้นะฮะฮอดวันอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับเอาละครับมื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษแน่จักหน่อยนะครับ ฝั่งทางพุ้นนะครับเป็นทางเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนกะมีทิวเขาที่งดงามมากๆเลยนะครับ แต่ว่าวิวนี้จะเป็นทางนครพนมนะฮะถ้าภูเขางามจะเป็นทางแขวงคำม่วนกะงามมากๆเลยนะครับมื้อนี้ผมกะเอ่อมารอรับนะครับ น้องสาวสองคนนะครับ ซึ่งคนหนึงเคยมาแล้วประเทศไทย แต่คนหนึงเป็นการมาเทื่อแรกนะครับสิเป็นไผนั้นกะถ้าเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน ศุลกากรนะครับ จังหวัดนครพนมมื้อนี้จะพาน้องๆสองคนเที่ยวจังหวัดนครพนม โอ้ อ้าวไผ่น้อมาแล้วมาแล้วอ้าว Welcome to Thailand มามามา สวัสดีครับ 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 โอ้นอนสบายเนาะ <laughs> ไปไป อ้าวมานี่ก่อนมานี่ก่อนอ้าวเป็นยังไงพาเอ้ยมาบอกมื้อนี้น่ะ
แม่น
มากันสองคนเนาะอันนี้เคยมาแล้วเป็นบอ
มาแล้ว
อันนี้เคยมาแล้วยัง
ยัง
นางเอกไข่นางเอกไข่เป็นครั้งแรกเก็บจับดีเอกสารเก็บจับดีอ่าเก็บจับดีเด้อเดี๋ยวมื้อนี้มี
ครั้งแรกครั้งแรก
plan ที่จะพาน้องๆเที่ยวกันนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะยังเที่ยวบ่ทั่วเลยบ่
แม่สุดามาบ่ถั่วเลย
มาแบบฟ้าวๆมาช่วงนี้เฮาจะต้องนอนกันแล้วล่ะนะฮะมื้อนี้กับเอยสาวนะฮะไป
เอาให้มันถั่ว
เดี๋ยวออกจากด่านนี้ก่อนเนาะ ออกจากด่านก่อนไป ความจริงเฮาจะเซารถสามล้อก็ได้แต่อยากจะให้ไทเจ้าเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อน อันนี้คือถนนคนเดินด้านหน้านี้ไปใส่แล้ว ที่พูดนึงอ่ะเร็ว ไปไปถ้าจะใช้สามล้อก็สามารถใช้ได้ใช้บริการไอเพิ่นได้สบายดี กินข้าวเที่ยงไว้
ครับ
กินข้าวเที่ยงนะ เวลาเขาข้ามมาจากทางพุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กะด้านหน้านี้ก็คือเป็นถนนคนเดิน เดี๋ยวยังเมื่อแรงเฮาน่าจะได้มีโอกาสมายางอยู่บริเวณถนนคนเดินนะครับ แต่มื้อนี้พา น้องๆเที่ยวซะก่อนนะครับไปไซนั้นก็ติดตามเส้นทางการเดินทางไปน้ำกันครับ โอเค ห้องพักแล้วครับ ห้องพักนะฮะก็น่าจะพักอยู่นี้หนึ่งคืนนะฮะ ก็เข้าไปด้านในแล้วผมให้น้องๆเข้าไปที่ห้องพักผ่อนกันแล้ว เดี๋ยวไป เคาะประตูนะฮะเฮามีแพลนจะออกเดินทางกันในมื้อนี้สองห้องนะครับ ตกคืนละหกร้อยบาท ไปแล้วบ่ ไปบ่
อ้าว
แล้วแล้วบ่
กำลังว่าสิเบิ่งหนัง
คือบ่
กำลังสิเบิ่งหนัง
อิหยังหนังประซุ่มกันยังอยู่
กำลังสิเบิ่งหนังเหนื่อยจังหน่อย
ฮะ ไปฮะ เศร้าเมยบ่ <laughs> อันนั้นทั้งพุ้นเมยเหรอ <laughs> เมยเนาะขี่รถมาแล้วก็มาต่อรถเดี๋ยวให้เวลาพักผ่อนก็จักน้อยแล้วก็จะออกเดินทางกันต่อยานมันค่ำมันมืดเฮานะฮะ ยังไหนโอ้คือเย็นแท้อยู่นี่อยู่พุ้นแอร์ซีกตัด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 ดีแล้วนะบุญ
เสียงดีนะเรื่องนี้
คุณนอนบนลักปะกะ ใครเนี่ยแต่มันมีน้ำน้ำแข็งเกาะนะ
บอก
อืม
อืม
ก็ดีอยู่นี่มีตู้เย็นให้เฮาอยู่ น้ำเย็นก็
น้ำก็เย็นสื่นใจเลย
กินฟรี เย็นชื่นใจเลยนะฮะ
แต่เสียดายบ่มีมุ้ง
หน้าต่าง เนี่ย
แต่เสียดาย
มันจะจะบ่ได้ซื้อมุ้งบ่เฮ้ยจะบ่ได้ซื้อมุ้งบ่
บ่มีมุ้ง
เอาโอเคเดี๋ยวพักผ่อนก่อน
หัว
จักหน่อยแล้วก็ค่อยออกเดินทางเนาะพอดีเลยจองเตียงคู่ให้ปกติราคาอยู่ห้าร้อยแต่มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ขึ้นมีร้อยหนึ่ง
ทำไมก็จะหน่อย
<laughs> นะ โอเค
ราคาขึ้นเนาะ
พักผ่อน
โอเคเสมอก่อน
ส่วนเฮากะมาพักอยู่เตียงเดียวนะครับเตียงเดียวเตียงคู่กะราคาส่ำกันนะครับอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงก็เป็นธรรมดาของเพื่อนพักอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับในช่วงของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ราคาจะ ขึ้นอีกร้อยหนึ่งเลยนะฮะโอเคเฮาน่าจะพักที่นี่คืนนี้นะฮะก่อนออกเดินทางไปเลาะแถวจังหวัดนครพนมนะ มีแอร์มีอย่างครบอยู่ครับ ถนนคนเดินจังหวัดนครพนม
เดี๋ยวมื้อแรงก็ได้เลาะละ
คนหลายอะเดี๋ยวนี้เออมาวันศุกร์นี่คนหลายแน่นอนเบิ่งรถ
หากันหนึ่งโมงไอ้เนาะยังคนหลายยังรถหลายป่ะนี่
เบิ่งรถกะฮูแล้วนะฮะเอามื้อนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปไหว้พระธาตุพนมมานครพนมบ่เคยไปจักเทื่อเห็นปะ
บ่เคยไป
มานครพนมต้องได้ไป
แม่
ไหว้ พระธาตุพนม
หลีกทางให้รถ พยาบาล
ไปถนนคนเดินอันนี้ยังมื้อแรง ยังมื้อแรงยังมื้อเช้ากับรถแหลนยังกันแรงก็เขาก็ปิดแล้วก็มีของขายว่างอยู่นี่เต็มเลยนะฮะ
เนี่ยมันเสื้อผ้ากันวะ เสื้อผ้างาม
โอ้วืด
เนาะ
เอ
งามเนาะ
อย่างกันเลยเอ
แรงเสร็จโลดแถวนี้
อย่างกันเลยย่างกันเลย
เปิดเลย
ขวามือนี้เป็นอนุสรณ์สถานข้าวย้ายกลับปฐภูมิสร้างไว้เพื่อรำลึกถึง อดีตที่เคยอยู่ของชาวเวียดนามนะครับ ชาวเวียดนามซ้ายมือเป็นด้านที่ ไทเจ้ามา นี่แหละรถสามล้อหลายๆนี่แหละ รถสามล้อ ซื้อดอกไม้จ่ายค่าดอกไม้เลยนะฮะ
มีมักส้ม
หรือว่าจะปล่อยปล่อยป่าก็ได้ทางพุ้นมีมีปล่อยป่าน้ำปล่อยป่าก็มีพอละฮะพระธาตุพนมนะครับวันนี้เป็นองค์พระธาตุงดงามเหมือนเดิมเลยนะฮะเห็นซุ้มยังสีฮูจักบ่เขากำลังจะจัดงานบุญพระธาตุเร็วๆนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วก็จะมีว่างเครื่องว่างคองกันสินค้าขายถ้าจะเบิ่งสินค้ากับฟังพุ้นก็มีได้ล่ะป้าข้ามมาเบิ่งฟังพี่ว่า เบิ่งก็เบิ่งของย่างหลายเลยนะฮะถ้าอยากซื้อของ ซื้อเครื่องซื้อของกันหลายฮะ อืมเป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้านะครับ ด้านหน้านี้ก็ย่างไปก็เข้าก็จะเข้าไปที่พระธาตุพนมเลยนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับพาเพื่อนๆมานมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับและก็สองสาวนะครับมื้อนี้พามานะฮะมีสองสาวจากแขวงคำม่วนนะฮะ ก็เป็นการมาเธอแรกทั้งสองคนเลยเนาะ มาเธอแรกเลยเนาะ กินยังเย็นๆปะ
อยากอยู่แล้ว
ยังเย็นๆปะ
ขามาก่อนเนาะ
ฮะ
ขามาก่อนเนาะ
ปะปะปะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเถื่อนึงเข้าไปไหว้พระธาตุก่อนนะครับแล้วเข้าค่อยไปหาอย่างกิน อันนี้ก็ขวามือนี่คือโรตีเด้อเนี่ยโรตี โรตีอันนี้น้ำมะพร้าวอันนี้ <laughs> เอาอย่างสักอย่างบ่
เบามะม่วงน้อย
เอาก้อนก้อนเข้าไปนมัสการองค์พระธาตุเห็นแนวส้มๆ โอ้พระดา <laughs> มีตำน้ำเนาะมีตำมีตำมะฮุ่งบ่มีเนาะมีมีแต่ตำมะม่วงเนาะตำมะม่วงเนาะเอาเดี๋ยวยังสิมาอุดหนุนเด้อยามออกมาเด้อ พุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่นึงอันนี้มะม่วงยังนี่คือเป็นจังซี่ ไปไปเฮาตามมาตามมา โอ้ องค์พระธาตุพนมงดงามมากเลยครับ มื้อนี้มาในวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์นี่ก็วันศุกร์ที่ที่สองนะฮะวันศุกร์ที่สองเดือนกุมภาพันธ์ นี่คือทางเข้านะครับ องค์พระธาตุพนม โอ้ มีฮอต นักเต้นนำตัวไหนมีฮอตนักเต้นนำ ไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เดี๋ยวให้ น้องๆเข้าไปก่อนนะครับเป็นเทื่อแรกของสองสาวนะฮะมื้อนี้ โอ้โหประตูยังงดงามคือเก่าอยู่ครับประตูทางเข้าอันนี้เป็นประตูด้านหน้านะฮะ คนเยอะมาก
ไปเลยไปรอที่นู่น ไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ
ป้าเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยดีกว่า คนหลายวันนี้เป็นช่วงวันศุกร์นะครับ โอ้
มีแต่ความเจริญ
กะ
นึกคิดอะไรให้สม
ไขมาที่นครพนมนะครับแนะนำเลยนะครับเดินทางมานมัสการองค์พระธาตุนะครับ
โชคทุกประการสาธุเป็นบุญ
เป็นพระธาตุที่คูบ้านคูเมืองของ
ร่วมกัน
ของคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
เอาแวะเข้ามาตรงเป็นบุญแวะเข้ามา
คนทั่วประเทศเลยนะฮะ
สำหรับท่านที่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการองค์พระธาตุกันนะครับ
อยากจะเสริมอยากจะเติมอยากจะแต่ง
ต้องได้ทอดแตะไว้ด้านหน้านี้
อยากจะสร้างคุณงามความดีอยากจะสร้างบุญบารมีอยากจะซื้อที่ดินถวายวัด
พระธาตุพนม องค์พระธาตุงดงามมาก
พระธาตุพนมสักครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการถวายที่ดินให้กับ อารามหลวงชั้นเอกพิเศษแห่งนี้
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในนะครับใกล้ๆกับองค์พระธาตุพนมเลยนะครับ
ที่
เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะฮะปีนี้จะได้มาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับคนก็หลายๆครับเสร็จแล้วเขาไหว้เสร็จแล้วนะครับก้าวข้ามอธิษฐานไปแล้วก้าวบทสวดไปแล้วเขาก็วนรอบพระธาตุสามรอบนะครับแล้วก็ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเอ่อพวกเขาแล้วกับ เอฟ ซี ของทุก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ
มาโชคชะตามหาราช ได้มาคุ้มครอง
มีความรู้สึกจังใดที่เดินทางมา นี่เทื่อแรกเนาะ
อ๋อ
อยู่
เอาซิจังใด
ตื่นเต้นอะบ่เคยมาบ่เคยมา
เคยเห็นบ่เคยเห็นอ้ายพาไปเบิ่งอยู่ไส
อยู่บ้านด่าน ตรงข้ามเดี๋ยวกับหนองบก
องค์พระธาตุพนมก็
บ้านด่านหนองบก อืม
เคยเห็นแต่ไกลๆทุกคนวันนี้เราได้เห็นใกล้ๆ
เห็นแต่ไกลๆเนาะเพราะฉะนั้นเขาพานางเอกอีผู้นึงมาอันบอนางอัมพัชรามาอันนี้นางไข่พานางไข่มานะฮะนางไข่ก็เป็นเธอแรกที่กันเนาะ
แม่น
เธอแรกที่กันที่ได้มานะฮะ
ครั้งแรกของสองคนเลย
ก็ ถือว่า มีบุญหลายนะมีบุญหลายที่ได้
ได้เออมีบุญที่ได้เห็น
มา ได้เห็นตะกี้เขาเบิ่งไกลๆเห็นน้อยๆอยู่ฝั่งทาง
คิดว่าสิ
ทางบ้านด่านทางสปลาว
คงสิใหญ่ปานนี้นี่
มานี่ไกลๆเลยนะเป็นศูนย์ร่วมหัวใจของคนทั่วประเทศนะครับบอกว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวไปเข้าเข้ามานี่กัน
เดี๋ยวทีนี้มันไม่ชัด
อ่ะ
พุทธศาสนา
สติแล้วก็สวดมนต์ไปนำให้ดีเลยนะครับ
รักในความเจริญก้าวหน้า
ไป ย่างวนสามรอบองค์พระธาตุฮะ
และจะรักกันมาที่จะทำบุญ สร้างกับข้าวกุศลกันสักครั้งหนึ่ง บุญนั้นทำมากก็ได้เด้อทำน้อยก็ดี
เด็กน้อยนักเรียนมาสวดมนต์ เพื่อทุนการศึกษา รอบแรกครับรอบแรก เดี๋ยวเขาต้องย้างสามรอบด้วยกันนะฮะ
เห็นเห็น ประมาณนี้ บ่มีปานใดเนาะแต่เห็นก็เห็นเห็นเห็นแบบแบบ
จักรอบละ
หนึ่งรอบแล้วหนึ่งรอบแล้ว
อธิษฐานยัง
ขอทุกอย่างเลย
ขอทุกอย่างเลยเห็นวะ
<laughs> ขอทุกอย่างเลย
เอานี่เข้ารอบที่สองนะฮะรอบที่สองนะฮะ รอบที่สองแล้ว กับองค์พระธาตุพนมนะฮะมาตรงนี้ถือว่าคนบ่หลายได้นี่ ถ้าตกเป็นมืออื่นนี้แบบ คนคนแน่นเอียดเลย เรียบร้อยครับครบสามรอบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเอาวางดอกไม้เอาไว้ ในบริเวณจุดที่เขาให้ว่างนะฮะ ไปเดี๋ยวกันออกไปจากองค์พระธาตุพนมนะครับ เมื่อมาที่พระธาตุพนมนะครับก็จะบ่พลาดที่จะต้องมาข้างๆองค์พระธาตุก็จะมีนี่ครับรูปปั้นของพระครูขี้หอมนะครับหรือว่าเจ้าราชครูหลวงโพนเสม็กนะครับซึ่งได้นำชาวเวียงจันทน์นะครับ สามพัน คนมาบูรณะ พระบรมเจดีย์นะครับธาตุพนมนี้ระหว่างปี สองพันสองร้อยสามสิบสาม ฮอด สองพันสองร้อยสามสิบห้า มาบูรณะครั้ง ยิ่งใหญ่เลยนะฮะ พระครูพลเสวตนะฮะ ปัจจุบันก็ยังอยู่ข้างๆองค์พระธาตุพนมเลยนะฮะ หูบอพระครูขี้หอมนี่ยินได้ซื้อบ่
หาก็ยินซื้อครั้งแรก
หาได้ยินซื้อครั้งแรกโอ้นี่เพิ่นเป็นคนบูรณะองค์พระธาตุพนม นำชาวเวียงจันทน์มา สามพัน คน มาบูรณะครั้งยิ่งใหญ่เลยปะเดี๋ยวเฮา ออก
นอกไปหาสิ่งกิน
นอกปะ ปะปะ ปะโอเคโอเค ทิศเหนือ เดี๋ยวเราต้องออกจากองค์พระธาตุก่อนนะครับเอาครับออกมาจากภายในวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกะมาเติมพลังกันก่อนนะครับเห็นแนวปิตะกินเลย
กระทันเนาะมันใหญ่แท้
เป็นแต่แซบแท้มากระทัน มากระทัน
ไม่โคตรใหญ่เลย
ห่อได้มากระทันนี่
ห้าสิบบาท
ห่อหนึ่งเอาห่อหนึ่งก็ได้เอาไหมเอากินอยู่บ่
เอาบ่
มากระทันมะม่วงเอาเอาเลือะเลือะมากระทันเด้อ
เอา บ่ท่านเอาโลดนี่จะแนวแซ่บ
เลือะมากระทันดู เลือะมากระทัน
ๆย่างไปวัดมันบ่มีเด้อมี
เอาเลย
เอายำ
เจ้าเดียวเลยเมืองขาด้
โอ นี่เนาะคืออินเดียเลย อินเตอร์เดีย ใส่เลยใส่เลยใส่เลยคนก่อนเอาบีบน้ำลงแล้ว
ดีดีดี
ยกมือไปคนคน <laughs> บ่แซ่บบ่มันจริงแซ่บ
จะไปเห็นแล้วก็แซ่บ
<laughs> กะเป็นร้านผลไม้นะขายอยู่นาทางเขาเลย
ครับ
มีเบิดเลยมีมะม่วงมีมะม่วงน้อยนี่นะ
มะม่วงเบามะม่วงเบา
อันนี้อันนี้มะม่วงยังอันนี้น่ะ
มะม่วงเบาจ้ะ
มันเบาบ่ใส่เข้าเบิ่งดูโอ้มันก็หนักอยู่ได้เหรอ
เบาแต่มันย่อมึงโลดนักนัก
หนักอยู่
นักอยู่ เขาเอิ้นชื่อมะม่วงเบาลูกมันจะเปรี้ยวสุดๆอร่อย
เอาเดี๋ยวเอามาทัน โอเค เอาเอาเอาอันย่ำอันนึงแล้วก็เอา
ยำอันนึงเนาะ
เอาอันนี้บ่
อ่ะอันนี้
อ๋อเป็นชุดนี้ชุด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 
น้ำปลาหวานเนี่ยหนึ่งชุดละห้าสิบครับ
ชุดละห้าสิบหมดเลยเป็นร้อยห้าสิบไหมเนาะ
ครับ จ้า
เป็นร้อยห้าสิบ
หนูจะเอายำแบบนี้หนูจะเอายำแบบนี้
เอาย่ำเป็นสิอันนี้น้อยเนาะ
จ้า จ้าจ้าได้ได้ได้
อันนี้น้อยเนาะ แซ่บเนาะ
ได้จ้า
ฮ้อนๆยังสีต้องเติมพลังด้วยความส้มแล้วก็ความเผ็ด
มันบ่ขม
แน่จักหน่อย
มันบ่ขม
เอ๊ะ
เออมาใหญ่แก่ก็ได้
ผมผมจะบอกเอามาใหญ่ๆเอามาใหญ่ก็ได้อ่ะ อันนี้ฮะกำลังว่างขายกันเลยนะครับเดี๋ยวจักหน้อยก็จะมีบุญพระธาตุพนมแล้วนะฮะตอนนี้เราออกมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้เป็นจุดด้านหน้านะครับจุดด้านหน้าจุดวางของเดี๋ยวอีบุกี้มือนี่ก็รถกับบสามารถจะแล่นบนถนนเส้นนี้ได้แล้วนะฮะพ่อค้าแม่ค้าบอกไว้ก่อนว่ายังหลายเลยนะครับอันนี้มันเผาฮะแล้วก็ไปจนสุดมันเผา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 ถ้าพูดเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ โอเคเดี๋ยวเฮา ซื้อร้านผลไม้ครับเป็นตะแซบเป็นตะแซบนะฮะ น่ากินมากเลยเป็นตะกินขนาดเลยนะฮะ
ทุกคน
รถตุกตุกรถตุกตุก ฝรั่งบอกว่าตุกตุก ป้าเฮาออกไปฮะ ยาวเป็นสุดทางเลยครับ พระธาตุพนมนะฮะพระธาตุพนม
จับยามมาลอง
งามมากเลยครับงดงามมากๆ
เอาเอาน้ำเอาน้ำ
ปลาเรียบร้อยได้ได้อยู่แนวกินแล้ว ถ้าเกิดจากปล่อยป่านี่ก็มีนะฮะมีปล่อยป่ามีเอียนจะไปกินจังไหนแต่ที่เขาไว้ปล่อย
โอ
เป็นงามบ่สีเหลืองบ่เหลืองอะเหอะอะเหอะ
้ เมียนงาม งามดีทุกคนสีเหลืองคนสีเขียว
อันนี้ เป็นถนน
จะมีแบบ
งามบ่ถนนเส้นนี้
ทางงามอ่ะ
อ่าทางงามเนาะ ถนนอยู่หน้าพระธาตุตรงไปนี่ก็ออกน้ำของแล้วก็มีร้านขายเครื่องขายพระ
บอก
ริมแม่น้ำโขงทางพุ้นเป็นบ้านด่านปากเซเด้อ
บอก
ด่านปากเซ
ด่านที่เขาเคยไปอันนั้น
อ่า เคยไปเบิ่ง เอาละครับเรามาอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงฝั่งอำเภอธาตุพนมนะครับทางพุ้นเป็นเมืองเมืองหนองบกนะครับฝั่งทางเมืองหนองบกและกับบ้านด่านปากเซซึ่งเป็นจุดที่ด่านผ่อนปลนนะครับ ชาว ลาวทางฝั่งทางพุ้นนะครับก็เป็นบ้านปากเซนะฮะก็จะล่องเรือมานะฮะขึ้นมานี่แหละแล้วก็มานมัสการองค์พระธาตุวันจันทร์กับวันพฤหัสก็จะมีตลาดนัดไทยลาวนะครับผมบ่เคยมาจากเธอเลยตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมซึ่งคนลาวคนไทยนะครับจะเอาของมาวาง ขายนะฮะเต็มเลยนะฮะของย่างหลายเลยคือได้หนังพื้นคักแท้เข้ากับสั่งโต๊ะมาอยู่นะ
โต๊ะยังมาบ่ฮอทุกคน
<laughs> สั่งโต๊ะ <laughs> สั่งโต๊ะอยู่เอายายวอน ยายวอนนะฮะเมนูจากยายวอนมื้อนี้มีแต่แนว
ฝากถึงยายวอนแซ่บหลายเมนู
บ่โอ้ใส่ใส่เบิ่งดู
อยู่ร้านยายวอน
ดู
แซ่บทุกอย่างเลยทุกคน
เอานี่ แซ่บดีบ่ยายวอนโอ้โห
แซ่บปลาลำบะเหลือเลยแล้วเนี่ย
จับดู โอ้ยายวอนอ้อ
ว้าวโอ้ย
อือหือ อือหือ
อืม ยายวอนแซ่บแท้ยายวอนเอ้ย
อืม
เนาะ
อืม
แซ่บเลย
มะม่วงน้อยๆอ่ะแซ่บ มะม่วงน้อยแซ่บอืม
หวาน
แซ่บไปดีเลย โอ้บ่ว่าละ อือหือ บ่ส้ม พอดี <coughs> นะมะม่วงจริงแหละมันแซ่บ คุยคุยโอ้โหหยุดยศเลย อืม ใช่ป่ะ
ฮะ
อืม อ่าแซ่บ <laughs> เอาก็เป็นอีก
คันว่าเราแซ่บ เนาะแซ่บ
ทริปหนึ่งนะฮะที่เฮา มาไหว้พระธาตุพนมแล้วก็มา นั่งเล่นอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับเบิ่งบรรยากาศขึ้นฮอดบ้านอยู่บ่ ขึ้นฮอดบ้านก็บ่แม่นตรงข้ามกับบ้านเด้อทางพุ่นน่ะ <laughs> คนละฝั่งกันเป็นฝั่งของเอ่อ เอ่อเมืองหนองบกเมืองหนองบกบ้าน เอ่อด่านปักเซฮะบ้านด่านปักเซกะ คนลาวเขาก็จะสัญจรทางนี้แหละที่เห็นเรือแล่นไปแล่นมาก็จะมาจากทางนี้แล้วก็ขึ้นมาขายของตลาดนัดไทยลาวทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส ที่มีอยู่นี้ แล้วก็บางคนก็มานมัสการองค์พระธาตุพนม มาอาทิตย์ละเทื่อก็มีบางคนนะ เขาก็สัญจรกันใช้เส้นทางเส้นนี้ซึ่งเป็นด่านประเพณีนะฮะด่านประเพณีก็จะเป็นการไปกลับกันนะฮะไปกลับกันเจ็บพิทิปกันนะครับพระธาตุพนมวันนี้เดินทางพาน้องๆเดินทางมา จากเอ่อเมืองยมราชนะครับเอ่อแขวงคำม่วน ระยะทางกักไก่พอสมควรแล้วก็มาฮอดนี่ก็ เอ่อ มาฮอดจุดหมายละสำหรับเอ่อทริปแรกของเฮานะฮะที่นมัสการองค์พระธาตุพนม อืม ดีเบื้องเหรอ อืม
อืม ตรง